สวัสดีค่ะ Yui in Lund นะคะ วันนี้ก็จะออกไปหากิจกรรมทำค่ะ เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ก็จะไปเก็บขยะ ให้กับน้องกระต่ายค่ะ ที่เคยทำทุกปีนะคะ วันนี้แถวบ้านลมแรงมากค่ะ ไปดูกันว่าแถวที่น้องกระต่ายอยู่จะลมแรงแบบนี้หรือเปล่านะคะ เราก็มาถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้วนะคะ ก็วันนี้ลมแรงนะคะ อุณหภูมิประมาณ สี่องศาค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ใส่หน้ากากออกมาด้วยนะคะ เพราะว่าจะมาเก็บขยะ เสียงมันอาจจะอู้อี้ไม่ชัดเจนนะคะ ต้องขออภัยไว้ด้วย ไปดูกันค่ะว่าวันนี้ขยะจะ มีแค่ไหนนะคะ ตอนนี้มีน้องกระต่ายนั่งอยู่ด้วยค่ะ พอเราเดินเข้ามาใกล้ๆเขาก็แบบว่า หมอบลงไปนะคะ เมื่อกี้เขายังนั่งแบบว่าตามปกติของเขาค่ะ ซึ่งเราขับรถผ่านเราก็จะเจอทุกวันนะคะ ตอนนี้เราก็อ้อมมาอีกโซนหนึ่งนะคะ ก็ถึงแล้ว ก็ขยะก็เยอะเหมือนเดิม แล้วมันก็ปลิวมาติดตามกิ่งไม้อะค่ะ ดีนะตรงนี้มันมีกิ่งไม้เล็กๆ มันก็เลยช่วยแบบกรองขยะไปนิดนึงไม่ให้ไหลเข้าไปในพุ่มไม้อะค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้เก็บขยะของเรานะคะ เรายืมพี่เจี๊ยบมาค่ะ ก็ ใส่ถุงมือด้วย แล้วก็ใส่หน้ากากด้วยนะคะ เราก็เก็บขยะไปด้วย มายืนตรงนี้เราไม่ค่อยมีลมนะคะ อันนี้เป็นถุงดำอ่ะ โอ๊ย ใหญ่มาก รู้สึกว่าถุงขยะที่เอามาน้อยไปเลยนะคะ อันนี้เราก็ รายงานไปยังคอมมูนแล้วนะคะ มันจะมีเว็บไซต์ ที่สำหรับให้ เอ่อ เข้าไปเขียน รายงานว่า มีอะไรที่ เสียหายหรือว่ามีตรงไหนที่ไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ มีขยะอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ไปเขียนแล้ว ก็รอดูค่ะว่ายังไง แต่ที่เรามาเก็บอันนี้ก็คือเราแบบ สงสารน้องกระต่ายอ่ะ เพราะว่ามันเข้าไปอยู่ใน บางทีมันเข้าไปติดอยู่ในหลุมเขาอ่ะ เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คอมมูนจะมาทำให้นะคะ ก็เลยทำเอง ว่าง <laughs> ได้ออกกำลังกายด้วย ไม่เป็นไร เพื่อนน้องกระต่ายแถวนี้ที่เรา เจอเขาทุกวัน ตอนเช้านะคะ เวลาขับรถไปทำงานเนี้ยค่ะ ก็จะเห็น เขามานั่งกัน เยอะแยะไปหมด ตอนนี้เราก็เข้ามาใกล้ตรงที่น้องกระต่ายนั่งเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี เขาคงอาจจะเดี๋ยวอาจจะหลบไปอ่ะ อันนี้นะคะมันก็จะอยู่ลึกในพุ่มไม้ แล้วบางทีก็จะเป็นหนามด้วย หนามดอกกุหลาบอะค่ะ ดอกกุหลาบป่า ดีที่ พี่เจี๊ยบมีอันนี้ให้ยืม นี่นะคะก็จะเป็นขยะที่ปลิวมาติด ตอนนี้เรามายืนอยู่ใกล้ๆพุ่มไม้เนาะมันก็บังลมไม่แรงแล้วค่ะ อากาศกำลังดีเลย ที่แรกเรากะว่าจะออกมาเก็บวันที่มีวันหยุดนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวฝนจะตกหิมะจะตกอะค่ะ กลัวว่ามันจะเฉอะแฉะก็เลยมาก่อน เพราะว่า ก่อนหน้านี้ช่วงนี้มัน ไม่มีฝนเนาะ แล้วก็มันไม่ได้ชุ่มฉ่ำอะไร มันก็แห้งๆก็เลยรีบมาค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ เป็นวันหยุด ก็เลยมาทำ ตอนนี้ก็เข้ามาใกล้น้องกระต่ายเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ นั่งหมอบอยู่ตรงนั้น หูกระดุกกระดุกอยู่ ก็เก็บต่อนะคะ วิดีโอมันอาจจะแบบว่าเลื่อนไปเลื่อนมาเนาะ เพราะว่าเรา เดินด้วยเก็บด้วยอะไรอย่างนี้ ที่แรกกะว่าจะไม่ถ่ายวิดีโอค่ะ แต่ว่า ก็อยากเก็บไว้ดูเล่นๆ แล้วเราก็ส่งลิงก์วิดีโอที่เราทำนี้นะคะ ไปให้ข้อมูลด้วยให้เขาดูว่ามันมีขยะมากน้อยแค่ไหน หวังว่า เขาจะมีมาตรการอะไรออกมา หรือว่าจัดเวรมาทำความสะอาดทุกปีอะไรเงี้ย โอ๊ย หนามค่ะ หนามกุหลาบ เอ่อ ประชิด <laughs> พุ่มไม้เกินไปนิดนึง โอ๊ย โอ้ย นี่นะคะ หนาม หนามดอกกุหลาบป่าค่ะ ลืมดูค่ะ มัวแต่มองขยะข้างหน้า ขยะเต็มเลยนะคะ ก็จะมีทั้งชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กค่ะ มันปลิวมา แล้วก็มีแบบพวกเศษโฟมอะไรพวกนี้ด้วย ก็ มีที่เข้าไปข้างในพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูโดยเฉพาะรอบๆ ที่น้องกระต่ายเขาอยู่ค่ะ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ ใกล้จะหมดทางยาวของพุ่มไม้แล้วค่ะ เหลืออีกหน่อยนึงก็จะถึงถนนแล้ว ตอนนี้ก็ได้ขยะ น่าจะเกินครึ่งถุงแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะกดๆไปอีกเพราะว่าได้เอามาถุงเดียวแล้วก็ถุงน้อยด้วยนะคะ แต่ว่ามี ถุงใหญ่อีกใบหนึ่งสำรองไว้ในกระเป๋า เดี๋ยวดูค่ะว่าเป็นยังไง วันนี้อากาศดีมากนะคะ โชคดีมากฟ้าเป็นใจ แล้วก็ตอนนี้แดดเริ่มมาค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในป่าแล้วนะคะ ขยะก็ไม่มากเท่าไหร่ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าปีที่แล้วเรามาเก็บแล้วด้วย เดี๋ยวก็จะเก็บนะคะ แล้วก็จะไปตรงนู้นค่ะ ซึ่งเป็นโซนที่น้องกระต่ายอยู่ ไปดูว่าเป็นยังไง ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ ดีจัง ตรงนี้ก็เป็นที่ที่น้องกระต่ายอยู่นะคะ เห็นไหมคะโพรง อันนี้เป็นโพรงที่เหมือนกับว่ายังแอคทีฟอยู่ เขาพูดว่ายังไงยังมีน้องกระต่ายอยู่ เพราะว่ามันจะเป็นสะอาดสะอาดเนาะ แล้วก็เหมือนมีแบบความเคลื่อนไหวอะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ตอนนี้เราอยู่ในป่านะคะ ในพุ่มไม้ มันก็เป็นป่าละเมาะข้างทางค่ะ โอ้ย ถ้าหมุนกล้องเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะคะ รีบเก็บค่ะ เพราะว่าไม่อยากอยู่ข้างในนาน กลัวว่าจะรบกวนน้องกระต่าย เราอยู่ในป่าเราก็ไม่ค่อยได้เปิดกล้องนะคะ เพราะว่าไม่อยากพูดเสียงดังค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะรบกวนน้องกระต่าย แล้วก็กิ่งไม้มันเยอะมากอะ ถ้าเราก็ต้องหลบกิ่งไม้เนาะ แล้วก็รีบเก็บขยะอะไรเงี้ยค่ะ นี่ขนาดแบบว่าเก็บไปแล้วก็แอบมองกล้องไปตัวเองยังตาลายเลย อันนี้เป็นแผ่นโฟมที่ปลิวเข้ามา แล้วก็อันนี้นะคะ มันจะมีขยะอยู่ข้างทางเยอะมากค่ะ ตรงสุดตรงนี้ก็จะเป็นถนนแล้ว มันคงปลิวเข้ามาข้างในเรื่อยๆเวลาลมแรงๆเนาะ อย่างอันเนี้ย ก็มีปลิวเข้ามา พอสมควรเหมือนกัน เดี๋ยวเก็บให้ได้มากที่สุดค่ะ เราคงไม่ไปเก็บขอบถนน เพราะว่ามันก็อันตราย เพราะว่ารถตรงนี้เขาเลี้ยวมาแล้วมันเป็นโค้งมองไม่เห็น โอเค เราก็คิดว่าเราเก็บได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ดูสะอาดค่ะ เราจะเน้นรอบๆที่น้องกระต่ายอยู่นะคะ ส่วนรอบๆขอบๆที่มันติดถนนคือมัน มันเก็บยากจากข้างในนะคะ มันต้องมายืนข้างนอก มันก็ใกล้ถนน มันเสี่ยงอันตรายเกินไป เดี๋ยวเราหวังว่าคอมมูนเขาจะเข้ามาดูแลนะคะ เราเขียนรายงานไปแล้วบนเว็บไซต์นะคะ ว่าให้มาช่วยดูเก็บขยะให้ด้วยอะไรเงี้ย รอบๆตามขอบถนนอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อความสะอาดสวยงามเนาะ เวลาเราขับรถผ่านอะไรเงี้ยมันไม่สวยเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนที่น้องกระต่ายอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับคนที่อยู่ในลุนสำหรับรายงานว่าตรงไหนมีอะไรพังบ้าง แล้วตรงไหนสกปรกไม่สวยงามอะไรเงี้ยค่ะ แล้วหน่วยงานที่ของคอมมูนที่เขาดูแลเรื่องนี้เขาก็จะหาเวลามาจัดการให้นะคะ ที่เขาเขียนไว้ เราก็สามารถถ่ายรูปแล้วเอาขึ้นบนเว็บไซต์ แล้วก็เขียนบรรยายว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ทำไมเราถึงรายงานเข้าไปนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีแบบว่า มีให้เลือกว่าให้เขาตอบกลับมาด้วยหรือว่าไม่ตอบกลับมาอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ลองไปดูค่ะ อันนี้ก็คือขยะที่เราเก็บได้ ก็ยังไม่เต็มถุงเพราะว่าเรากดสุดชีวิตนะคะ ไม่ให้มันเกินเพราะว่า มีถุงดำมาใบเดียว เดี๋ยวก็จะออกจากป่าแล้วค่ะ เรามุดเข้ามารูนี้เดี๋ยวดูว่าตอนขาออกจะมุดได้หรือเปล่านะคะ ก็มันจะมีอยู่สองรูที่มุดเข้ามา เดี๋ยวจะออกจากป่าค่ะออกไปข้างนอกไปดูตามสนามหญ้าด้วยว่าเป็นยังไง โอเคก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วนมาดูรอบสองแล้วพยายามมาเก็บในโซนที่ แบบว่าเป็นใกล้กับตึกอันนึงด้วย เพราะว่ามันอาจจะปลิวไปหาโซนน้องกระต่ายได้นะคะ ก็สะอาดแล้ว เป็นที่พอใจค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บตามสนามหญ้าเล็กๆน้อยๆนะคะ มันมีเศษหญ้าอะไรแบบนี้ค่ะ สรุปว่าก็ได้ขยะมาถุงนึงนะคะ แล้วก็เราก็ลากเข้าป่าเนาะ ลากไปลากมาก็แตกค่ะ ดีที่เรามีถุงมาอีกใบหนึ่ง เดี๋ยวก็จะสวมอันนี้แล้วก็ใส่ท้ายรถแล้วก็ไปทิ้ง เอ่อ ห้องขยะแถวบ้านค่ะ ก็ เดี๋ยวขับรถกลับบ้านค่ะ โอเค ตอนนี้ก็มาถึงแถวบ้านแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอา ขยะไปทิ้งนะคะ ใน สถานขยะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องทิ้งขยะแถวบ้านนะคะ โอเคค่ะ ก็ใส่ทิ้งไปแล้วนะคะ มันหนักมาก
โอเคค่ะ สำหรับภารกิจในวันนี้นะคะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ทำเสร็จแล้วก็มีความสุขเนาะ ได้ทำสิ่งดีๆ กิจกรรมดีๆ เพื่อน้องกระต่ายแถวบ้านค่ะ ค่ะ เราก็แวะมาแบ่งปันความสุขกันเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ จาก Yui in Lund ประเทศ Sweden ค่ะ สวัสดีค่ะ